อันเดอร์ตินดอนนะ เดอร์ติน หืม จำตัวเองไม่ได้เหรอดอนน่า ดอนน่าเสีย เซ เซ ฮะ ฮะ ดอนน่าจำตัวเองไม่ได้แล้ว ดอนน่าจำตัวเองไม่ได้ <laughs> ทำไมจำตัวเองไม่ได้ลูก หืม ตัวเองแท้ๆนะเนี่ย ตัวเองแท้ๆนะ หืมจำตัวเองไม่ได้เหรอ ฮะจำจำตัวเองไม่ได้เหรอ จำตัวเองไม่ได้เหรอ ฮะ จำตัวเองไม่ได้เหรอ เห่าทำไมอะ เห่าทำไม เห่าทำไมเห่าทำไม เนี่ยตัวเองกินน้ำแข็ง หืม จำตัวเองไม่ได้แล้ว โอเค ไปไปนั่งลงลูก Sit sit ลูก sit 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 มือมา มือ มือดีๆสิ <laughs>